มาดูในส่วนของภาคกลางนะคะ พื้นที่ภาคกลางเนี่ยยังไม่ได้มีสัญญาณภัยแล้งที่ชัดเจนแต่อย่างใด แต่ว่าการปลูกข้าวนาปรังมีมากกว่าแผนถึง สี่ เท่า ตรงนี้อาจจะเป็นปัญหาสำคัญสำหรับอนาคตอันใกล้นะคะ แล้วถ้าไปภาคเหนือพื้นที่นอกเขตชลประทานเริ่มเห็นสัญญาณภัยแล้งค่อนข้างชัดเจนแล้วนะคะ ผู้สื่อข่าวทั้งสองท่านเชิญเลยค่ะ
พื้นที่ภาคเหนือหลายจังหวัดเริ่มประสบปัญหาภัยแล้งแล้วครับโดยเฉพาะนอกเขตชลประทานรวมถึงพื้นที่ห่างไกลชาวบ้านในพื้นที่ประสบปัญหาน้ำไม่เพียงพอต่อการอุปโภคและบริโภคนะครับ เรามาเริ่มต้นดูที่ภาคเหนือตอนบนเช่นที่จังหวัดเชียงใหม่ชาวบ้านต้องเดินไปขนน้ำประปาหมู่บ้านที่อยู่ห่างไปประมาณหนึ่งกิโลเมตรมาใช้ในการอุปโภคบริโภควันละ สองถึงสาม เที่ยว และจังหวัดน่านอำเภอเฉลิมพระเกียรติน้ำในอ่างเก็บน้ำห้วยโขนหนึ่งที่หล่อเลี้ยงคนในเขตตัวอำเภอแห้งเจ้าหน้าที่จึงต้องเร่งหาวิธีเติมน้ำลงอ่างเก็บน้ำครับ ส่วนพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างเช่นจังหวัดสุโขทัยแม้จะมีแม่น้ำยมไหลผ่านแต่น้ำเริ่มแห้งแล้งครับประปาหมู่บ้านเก้าอำเภอน้ำพอใช้แปดร้อยยี่สิบห้าหมู่บ้านอาจไม่พอใช้ห้าสิบหมู่บ้าน ส่วนที่จังหวัดนครสวรรค์พื้นที่นอกเขตชลประทานปริมาณน้ำไม่เพียงพอในการอุปโภคบริโภคทำให้อบจนครสวรรค์เริ่มนำเครื่องขุดเจาะหาน้ำใต้ดินเพื่อหาแหล่งน้ำมาให้ชาวบ้านใช้อุปโภคและบริโภคครับ และนี่คือสถานการณ์ภัยแล้งบางส่วนล่าสุดในพื้นที่จังหวัดภาคเหนือที่กำลังเกิดขึ้นครับ
ต้องยอมรับค่ะว่าสถานการณ์ภัยแล้งในพื้นที่ภาคกลางยังไม่ส่อเค้ารุนแรงมากนักนะคะหากเทียบกับหลายๆพื้นที่ค่ะแต่หากมองมิติอนาคตก็ไม่รับรองค่ะว่าจะเข้าสู่ภัยแล้งจนไม่มีน้ำสำหรับพื้นที่เกษตรเลยหรือไม่นะคะแต่จากการที่มาสำรวจในวันนี้ค่ะก็พบว่าแม่น้ำและลำคลองสายต่างๆของพื้นที่ภาคกลางก็ยังมีน้ำเพียงพอสำหรับการอุปโภคบริโภคและพื้นที่เกษตรอยู่บ้างนะคะแต่อาจจะลดลงจากหลายเดือนที่ผ่านมาค่ะแต่สิ่งที่กังวลมากที่สุดก็คือการเพาะปลูกข้าวนาปรังในรอบแรกนะคะบริเวณลุ่มเจ้าพระยาฝั่งตะวันออกมีการเพาะปลูกเกินแผนไปแล้วเกือบเกือบสี่เท่านะคะและไม่แนะนำให้ทำนาปรังรอบสองค่ะเพราะนอกจากจะเสี่ยงขาดแคลนน้ำแล้วก็อาจทำให้ผลผลิตเกิดความเสียหายไปด้วยไปสอบถามชาวนาค่ะบางส่วนก็บอกว่ายังอยากทำนาปรังรอบสองต่อนะคะเพราะราคาข้าวตอนนี้ถือว่าเป็นมูลเหตุจูงใจลำดับต้นๆเลยก็ว่าได้แต่ชาวนาบางส่วนก็บอกว่าจะไม่ทำแล้วค่ะนาปรังรอบสองนี้แต่จะไปปลูกพืชที่ใช้น้ำน้อยทดแทนการทำนาในช่วงหน้าแล้งค่ะ